นางเอก น้องปุยปรียานุขเทวราช จะมาขับร้องด้วยผลงานเพลงที่ชื่อว่าที่รักเรารักกันไม่ได้ จากน้องปุย เชิญท่านรับฟังนะครับจะซื้อพวงมาลัยของคอ พวงละสิบบาทซื้อได้ที่พนักงานของเรานะ
สวัสดีค่ะ
ชนะเลิศในการประกวดร้องเพลงช่องสิบเอ็ด ได้รับโล่พระราชทานจากพระเทพรัตนราชสุดานะ
ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้า ของ ฉันต้องสะอื้นกล้ำกลืนแต่น้ำตานองไม่อาจจะเรียกร้องให้เธอนั้นมาเคียงไกล หัวใจของน้องร่ำร้องหาเธอเช้าค่ำ จะระกำน้ำตาไม่มีไร
ขอบคุณนะ
อยากคิดลืมพี่แต่แล้วก็สุดหักใจ สุดทางหักใจไม่ไหว เพราะว่าหัวใจฉันเป็นทาสเธอ ฉัน รักเธอ ยิ่งกว่าใครๆเธอจะรู้หรือไม่ ว่าใจฉันมันเสมอ ถึงจะมีชายอื่นที่ดี กว่าเธอ ยังมันต่อเธอเสมอ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
เพราะฉันรักเธอยิ่งนัก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ แม้ว่าหัวใจ ของเรารักกันยิ่งนัก เพราะเธอมีคู่ อยู่แล้วเธออย่ามารัก แม้หากชาติหน้ามีรักขอเป็นคนรักคนแรกของเธอ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยทุกพวงมาลัยเลยนะคะ
ฝากทีมงานลิเกโชเล่ชาติรักเอาไว้ด้วยนะแล้วก็ลิเกคณะโชคดีมีสุขสองทีมงาน มีงานก็ติดต่อได้ที่โชเล่เก้าเหรียญ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สี่ สี่ สาม เจ็ด เจ็ด โชเล่เก้าเหรียญเป็นผู้ควบคุมทีมงาน ติดต่อได้ที่ผู้ใหญ่สุเทพเผ่าพันธุ์ก็ได้นะครับ
ฉัน รักเธอยิ่งกว่าใครใคร เธอจะรู้หรือ ว่าใจฉันมั่นเสมอ ถึงจะมีชายอื่นที่ดี กว่าเธอยังมั่นต่อเธอเสมอ เพราะฉันรักเธอยิ่งนัก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ แม้ว่าหัวใจ ของเรารักกันยิ่งนัก เพราะเธอมีคู่ อยู่แล้วเธออย่ามารัก
ขอบคุณนะคุณแม่ซ้ายมือด้วย
แม้ หากชาติหน้ามีรักขอเป็นคนรักคนแรกของเธอ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะแม่นะ ชนะเลิศ
ขอบคุณค่ะ
ในการประกวดร้องเพลงทางช่องสิบเอ็ดนะรับโล่รับพระราชทานจากพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาแล้ว